สวัสดีค่ะ แฟนๆกบพี่พีคพร้อมมอบความสุข ความบันเทิง ความฟิน และเสียงหัวเราะแล้วค่ะ
ไม่รู้แฮกแล้ว
พี่มีปากกาอย่างนี้มาเลยไม่รู้
ปากกาเขียนธรรมดาใช่ไหมคะ
เออเมจิ
อ๋อ
อ่ะยังไงต่อพี่จุ๋มให้มาไปรับหมาไปกันหรือว่าจะไป
เดี๋ยวฉันไปเองก็ได้ปะ
จะไปสองคนใช่ไหม
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว2 ทุ่มตรงครับ
มีชมพู่อ่ะ
บ่ายไม่มีจริง
พี่พีทเขาคุยกับใครไม่มีใครคุยกับพี่พีทนะเวลาเข้าไหน
อะไรนะคะ
พี่พีทต้องดูด้วยว่าบางทีมันยังไม่ได้ขึ้นเลย
ขึ้นแล้วมีคนเข้ามาดูแล้ว มาแล้วมาแล้วใช่ครับ
อันนี้หาที่ไม่เคยอยู่
มีคนมีตัวยุ่งจัดตู้อยู่
มีสีกาสภาพ
ไหนหันมาหน่อยสิหันมา เด็กน้อยหันมาหน่อย บุ๋ม หันมายิ้มเร็ว
พี่พีททำไมต้องบังคับอ่ะแป๊บนึง
ขึ้นเสียงทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้หมดตาย
เห็นไหมก็ไม่แค่ให้ยิ้มให้ทุกคน
จะไปล้างหนวด หนวดขาปวดขา
นัดกัน4 โมง
ใครนะ
ผิดพลาดทางเทคนิคครับ
เทคนิคของพี่พีทก็ไม่เคยถูกสักทางนี่ขยะที่
เดี๋ยว
มีเต็มไปหมดเลยวันนี้แต่ไม่รู้มีมอนชีชีไหม
อุ้ยฟัง พี่เก่งแสงเข้าบ้านนี้สวยแล้วนะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องทำอะไรเลยอะ AI ที่นี่จะรักเราไหมนะ
อันนี้นะคะ My Melody
วันนี้ไลฟ์บ้านบุ๋มบ้านใหม่ครับ บ้านใหม่ของบุ๋ม
ใช่ค่ะสีแป๊บหมดเลยอันนี้
พี่จุ๋มดูหน่อยหนูขึ้นมาปักหนูขึ้นมา
ใช่ฉากข้างหลังมีบู้สวนอยู่ข้างบนเนาะเป็นบู้ plant บู้ plant วันนี้แก้มบุ๋มนอนนี่เพราะว่าพรุ่งนี้ทำงานที่นี่ตอนเช้าครับ น้องไปอยู่บนนั้นแล้ว เดี๋ยวเอาให้ดู
เป็นแก๊งจัมโบ้ต้องมีนะน่ารักโกน
เห็นไหมน้องไปอยู่ข้างบนแล้ว
โอ้ยน่ารัก
ถ่ายเราของถ่ายของหาแล้ว
ไปหาเลย ลูกชายดื้อมากนี่แหละคือทำให้ต้องย้ายบ้านกันนะ ลูกชายเราไปหา
เอาอะมา
หาหนูเขาหาหนูเขาหาหนูเขามองหนู
แล้วก็ไม่รู้ว่ากินไม่ไหว
โอ้ยลูก
เป็นยังไงบ้าง
ดูทำหน้าอ่อน
ดวง
เอาเหยียบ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 โอ้โหโอ้โหโอ้
อ่อนอ่อน
เหมือนจะไม่ซนนะแต่ซนซน
น่ารักทุกตัวเลย
ช่วยมา
โอไซหมดแล้วครับ
ปาน
เดี๋ยวยกเลิก inbox ไว้เลยเดี๋ยวพี่เก่งเขาจัดการนะครับ
ใครเดอร์พี่ปานดื้อใช่ไหม
แล้วหนวด
พี่ปานคือทำหนวดน้องไปไหน
กัด
พี่ปานทำอะไร
เลย หนวดขาดไปเลย
พี่พีน้องจะตกน้องดิ้นเดี๋ยวนะ ไม่ตกไม่ตก
ฮะ
แต่น้องเหม็นมากบอกให้เหม็นแบบสุด
ทำไมเนี่ยฮะ
ๆ สายชาร์จ Care Bear C115 ครับ เป็น Type C นะ 459 บาท
พรุ่งนี้ไปอาบน้ำที่ร้านนะ
เธอมันเธอถือขึ้นอันนี้มันหกนะ
พรุ่งนี้ไปอาบน้ำที่ร้านได้ไหมพี่จุ๋ม
ตั้งขึ้นแบบนี้ตั้งขึ้นแบบนี้
ไม่หลุดครับ
ตั้งขึ้นแบบนี้
พี่เลี้ยงค่ะพี่เลี้ยง
อะไรนะ
พรุ่งนี้ไปอาบน้ำ
พวงกุญแจ Crybaby คอใหม่หมดแล้วครับ
เธอตั้งขึ้นอย่างนี้เอาหัวมันขึ้น เอาหัวมันขึ้น
หมดแล้วหมดแล้ว
เออ
ผู้ส่วนเล็กมาคราวหน้าแล้วกันนะ เดี๋ยวพยายามหาให้ โอ้ยลูก เดี๋ยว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 ยืนก่อน
ลืม
น่ารักมากเลยอ่ะสีดำก็ยังน่ารักอ่ะ หนู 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 หนู
ไอ้ปาน
ปาน
นี่แหละไอ้อ้อนเนี่ย
ชื่อปานครับ
อ้อนสุด
ขอบคุณค่ะที่ติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ